สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบที่น่ารักทุกท่านกลับมาพบกับผม Takeshi ใน Takeshi ไหวป่าวนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันแน่นอนในชุดที่เราคุ้นเคยกันดี นั่นคือชุดที่เราเพิ่งทำบิววิดีโอไปนะครับผม Striker สี่ ชิ้น พี วี อี ดี พี เอส Build นะครับผม กินน้ำก่อนเจ็บคอเหลือเกินนะครับเอ่อก็ แล้วก็มี สอง ชิ้น Nomad เหมือนเดิมนะครับผม Health on Kill เราต้องการอยู่แล้ว ปืนเราก็คือ Secondary จะเป็นเอ่อ เอส เอส จี ปืนหลักเป็น เอ ซี อาร์ ซึ่งจริงๆก็อยากได้ ไอไอ แอล วี โอ เอ ซี แต่ก็ไม่ได้ทีนะครับ mission ที่เราจะมา run ในวันนี้คือ Lexington Event Center นะครับ ลุย ไม่พูดมากทำเพลง ไปกันเลย Takeshiไหวป่าว หนึ่งตัวเรียบร้อย อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด นั่นไง ดีนะไม่ใช่ระเบิดไฟ เอ้ยเช เอ้ยเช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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห หมาบ้านใครวะเฮ้ย เดี๋ยวอัดวิดีโอ อัดวิดีโออยู่ ไม่ใช่หมาบ้านผมแน่นอนอะ เอ้ยชา หมดไหม เหลือตัวหนึ่งอะ ที่ไหนวะออนได้ไง อ่ากระจกรถนี่บูลพรูฟนะเนี่ยเรียบร้อย โอเคข้างหน้าเคลียร์ ต้องสแกนอีกกูเห็นเสื้อก็รู้แล้วว่าเนี่ย เจ ที เอฟ หน้าบ้านเคลียร์ครับผมได้ทำการกวาดล้างให้เรียบร้อยแล้ว ไปชั้นสอง ถ้าใครไม่รู้นะ เอ่อข้างล่างตรงเนี้ย วิ่งลงไปให้ดู มันจะมี เอ่อประตูที่ต้องพลิกล็อกแล้วข้างในมันจะมีของให้ชิ้นหนึ่งนะฮะอยู่ในกล่องถ้าใคร level up อยู่อะไรเงี้ยไม่รู้ก็อย่าลืมวิ่งลงมานะจ๊ะ ชั้นสอง อ้าวผิดชั้น <laughs> ชั้นสามสิเออ shotgun ระเบิด ทางดับเพลิง ไอ้ระเบิดอีกแล้ว อีตัวระเบิด เคลียร์กันหน่อยเด้ เออ ไม่แม่นเลย ไปเล่น Rainbow Six มานานนะฮะพยายามฝึกซ้อมฝีมืออยู่ อุ้ย ทุบ อย่ามา มาอีกแล้ว แม่ shotgun shotgun เออว่ะเราพอสมาลืม มา ไกลขนาดนี้น้อง น้องเจอกับพี่หน่อย น้องจะเอาเหรอเอาตีมาไกลไปละ เด้
Warning. Additional hostiles inbound.
มันไปไหนกันเนี่ย อุ้ย flanking มี flanking ด้วย โอ้แม่จ๋า โอ้โหใครปล่อยแก๊ส ไอตัวใหญ่เนี่ยกระเป๋ามันยิงไม่ค่อยโดนนะไอเผาเนี่ยไอพวกพวกไรเกอร์ ผมไม่รู้เหมือนกันแผ่นนี้มันทำอะไรทำไมกระเป๋ายิงยิงไม่ค่อยโดน เบ้ หลวง มีของมีของมีของ ไปปอนคิดแน่เลย Hostage identified เจ ที เอฟ secure เรียบร้อยครับชั้นสาม ต่อไปก็ดาดฟ้า ดาดฟ้าเป็นเป็นส่วนที่ยากที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีทริคอยู่นะสำหรับเด็กใหม่ที่ ทำไมผมเรียกว่าเด็กใหม่วะก็อาจจะแก่กว่าเราก็ได้นะ <laughs> เราไม่ได้แก่ที่สุดเนาะ นะครับก็มีมีทริคอยู่สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันนะครับผมสำหรับดาดฟ้าถ้าจะโซโล่คนเดียวเนี่ยมันมีมันมีทริคอยู่ นั่นก็คือ เอ่อจริงๆแล้วอ่ะดาดฟ้าพอเราขึ้นไปปุ๊บส่วนใหญ่คนจะวิ่งไปทางซ้ายใช่ไหมแต่นี่เราเล่นคนเดียวมันมันวิ่งไปก็ ลำบากอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะบอกบอกทริคให้ฟังแล้วกัน ประตูปิดยัง ปิดแล้วนะครับทริคคือ ถ้าที่รู้คือมันยังไม่แก้นะอันนี้ใช้ตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ สมัยแบบ มอนแม่งยังเวลไม่ถึงขนาดนี้นะ คือเรายิงยิงไปเราอยู่ในยิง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 แล้วมอนวิ่งมาใส่เราใช่ป่ะวิ่งเข้าลิฟต์ วิ่งเข้าลิฟต์แล้วมอนจะไม่ยิงนะครับเป็นเป็นเป็น trick แล้วกันอ่ะปกติผมจะเคลียร์ตรงนี้ถ้าเล่นคนเดียวนะครับผมเอ่อเพราะว่า วิ่งไปมันเสี่ยงต่อการตายเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะ ลองวิ่งทางซ้ายดูแล้วกัน โอเคได้ on the move แล้ว ว้าบ เหลือแต่ booster shot แล้วตอนนี้ น่าวิ่งได้ด้วย ไกลเกินพี่เบิ้ม โอ้ยนี่แหละ โอ้ยเข้ามายินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับสู่ไกลไปไหม โอ้โหพี่เบิ้ม พี่เบิ้มใจเย็น เรียบร้อย เหลือใครวะ ดอกของม่วงให้น่าเกลียดจริงๆ อย่ายิง มานี่มานี่มานี่ เรียบร้อย เคลียร์ นะครับทริคก็คือเอาจริงๆผมใช้ใช้เอ่อ On the move เพราะว่า มันเพิ่ม เพิ่มเพิ่ม defense ให้เราหน่อยหนึ่ง นะบวกกับ booster shot เราก็สามารถวิ่งได้แล้วแค่นี้ง่ายๆนะครับ เอ่อเป็นการ featuring ในเรื่องของ talent ด้วยนิดนึง มันทำอะไรของมันนะ <coughs> ปกติตรงเนี้ย ผมจะนั่งกันตรงนี้เว้ยแล้วก็ยิงกันเลยตรงนี้นะครับแต่เนื่องจากเรามีคนเดียวนะแล้วมอนมันไม่ค่อย stagger ด้วยก็เดี๋ยวจะต้องต้อง rotate วิ่งไปวิ่งมานิดหนึ่งนะครับเอ่อถ้าเล่นคนเดียวขึ้นมานั่งบนบน Bird's Nest นะ Sniper Nest ตรงเนี้ยไม่ work อย่างยิ่งเลย นะครับเพราะว่าตัวระเบิดนี่แม่งแบบ สุดยอดมาก
Warning. Incoming hostiles detected.
ว้าบ ว้าบ ไปไหนวะ อุ้ย อู้จูเบอร์เบอร์เบอร์ cover to cover cover to cover cover to cover ไปเดี๋ยวโดนระเบิด แอะแอะ ไปไหนน้อง หนีกูอีกเอา ระเบิดอีกแล้ว ฉันเกลียดแก นี่ไงระเบิด เสียงที่หายเรียบร้อย
Lau here. I just heard about Ramos, Captain. Glad we reached him in time.
Thanks for that. My people are getting into position.
Reach the hall. Agent, you're gonna want to unlock the maintenance access.
ดาดฟ้าเคลียร์
The building blueprints show a security control room down in the basement.
นะฮะ Predatory มันจะช่วย คือตัวละครเรามันมี passive regen อยู่แล้วนะ เวลาเราไม่อยู่ใน combat มันจะ regen ให้เรานะครับ แต่พอมี Predatory ขึ้นมา มันก็จะ boost ขึ้นมาให้ให้เวลา heal อ่ะ มัน heal ข้าม segment แล้วก็ boost เร็วมากตอนจบเมื่อกี้ segment สุดท้ายจะได้เห็นว่าจะเห็นว่ามัน heal เร็วมากนะครับ ไปใต้ดิน ใต้ดินแล้วก็เหลือห้องใหญ่ โอ้ยแจกแก้วหู เสียงอะไรวะเมื่อกี้ อืมเสียวฟันเลยใช้กัน อืมอุ้ยระเบิด ระเบิด ระเบิด เรียบร้อย อย่ามายิงปลาย อย่ามายิงอย่างนี้ ไม่ได้ นั่นมัน skill ของ Division Agent ไหม อ้าว ตายห่า
Warning. Additional hostiles inbound.
ตัวออกซ้ายนะเมื่อกี้เห็น อุ้ยอ่า เรียบร้อย
Warning. Incoming hostiles detected.
ออกมาทางเดียวกันน่ะพี่ชอบ เพราะพี่ไม่ต้องหันเยอะ เอ็กซ์ สี่ห้า ไปไหน เฮ้ย อะไรวะ ยังไม่ยิงไงตายแล้ว สงสัยแหลกแหลกปะวะเนี่ย แหลกนะฮิวไม่ขึ้น นั่นไง แหลกจริงด้วย <coughs> เอาเหอะ เราต้องระวังแล้วถ้างั้นนะครับ เวลาแหลกๆใน Division สาเหตุที่ผมได้ Overheal เนี่ยก็เพราะว่า Talent
So far, so good. My strike squads are moving in.
Talent นี่ นะ
They've reached the main hall on your signal.
Talent นี่นะ อยู่ไหนวะ นี่ Adrenaline นะครับผม ผมไม่ได้ใส่เสื้อ Overheal นะ อ่า ตรงนี้ก็มีสองทางคือขึ้นข้างบนหรืออยู่ข้างล่างก็ได้ นะครับ แล้วมันจะไม่เริ่มยิงถ้าเราไม่ยิง นี่คือข้อดีของมัน หรือไม่มันก็พูดจบแล้วมันค่อยยิง อุ้ยชัว สวัสดี เจ ที เอฟ เรียบร้อย เนี่ยลำบากนี่นะตรงเนี้ย เพราะว่ามาค่อนข้างเยอะแล้ว cover ไม่ค่อยมี เออ แต่เรด ยาโลเร ของม่วง พี่เบิ้มพี่เบิ้มยาพี่เบิ้ม เอ็งหันมาทำไมเนี่ย หันมาเร็วไปนะ บางทียิง headshot มันก็แบบมันขึ้นอยู่กับความแม่นของปืนด้วยนะ อันนี้บอกกันโอ้ปืนพกสองก็บอกอะเนี่ย อุ้ย นี่เนี่ย ไม่ไม่ให้ไม่ อ้าวกระสุนอุ้ยระเบิด อุ้ยระเบิด เนี่ยดีมากของเยอะหนึ่งชิ้น อ่า Tactician Authority Fashion Show Catwalk ว้าเรียบร้อยจบ เคลียร์ครับผม
I'm impressed, Agent. Tricky assignment, but you did what had to be done.
Yeah, you broke their spine, kid. With the leader dead, the rest are gonna scatter.
ให้มันพูดจบก่อนได้ยินกันปะเนี่ย
I don't think we're quite done with them yet, but at least now we can get these J T F
คิดว่าไม่ น่าได้ยินผมปรับเสียงไว้ ต่ำโอเค ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมกับ ทาเคชิไหวเปล่ากับ
Oh, yeah. I need my people alive and out there fighting the good fight.
ชุด พีวี อี ดี พี เอส Striker Build นะครับผม
God knows we can't afford to lose any more personnel.
เอ่อก็เรียบร้อย ไปไหวสิจ้า
We owe you, Agent. Hell of a job.
โอ้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผม โอเค ยังไงขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ